ดีครับอยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับมื้อนี้ ฟัง เอาทายมาไม่ได้ว่าอย่างนี้ล่ะ มื้อนี้พา น้องมดกับน้องแคทมาทายครับโอ้ มาเที่ยวบ่ผิด มาเบิ่งผู้บ่าวหลายหน้าหลายตานะครับเนาะ ลบกันลบลบเขา ปล่อยเขาไปมื้อนี้ มื้อนี้พามามวน ซืนหัวเซี่ยวเนาะครับเนาะ
ไปให้ลิงขับรถ รถไปให้ลิงขับรถ
เมื่อกี้พี่อุ๊บกดเลยผมชื่อรถนั่นนี่นะ
ไปให้ลิงขับรถ ไปให้ลิงขับรถจังกัน รถพังรถลิงขับรถนั่น ยังยังยังไม่ออกอีก
โอ้ เบิ่งน้องแคทตำหงมา นั่งอยู่นี่แหละ
มาเอาความจริงมาบอก
ไปราจารย์ห้อง
มาเบิ่งน้องแคทตำหง
จะกล้องมานี่
ปลาแดกอยู่ในถังบ่มีบ่ไม่ใหญ่ บ่แค่มันบ่แซ่บ
ไม้นี่แหละแซ่บข้างนอก
เรามาเหลืออีกหลาย
เอานัวบ่
นัวเลิกๆ เอานัวเลิกๆเด้อ เออ
ผมสัปเหร่อสิโล
เบิ่งผมเจ๊จ๋าเนี่ยออกเบิดเหรอ มันหวานจัง
ถ้าไปไทยจะสาวๆมันแต่แม่เรา กระหาเนี่ยใหม่ต้มกันเนาะ
บ่เน้นสมนะบ่มัก
เอาหน่วยหนึ่งบ่
เครื่องหนึงก็พอ
เทเลอร์
แสบนัวจ้า
ใส่หลายๆเลยปลาแดกเฮา
เอาจนเค็มหุ่นบ่
บ่ปลาแดกตอนบ่มีบ่วะ
นุ่งๆไหม
อืม
ไม่คนละโคก
เราไม่กินเหรอกี้จ๋า ไม่ค่อยกินปลาแดกกินปลาแดกไม่ค่อยได้
ไล่แตก
เอาแม็กดิ
หมูไปใส่ละมด หมูเธอไปใส่หมูแม็กเธอไปใส่
เอาไปเอางูเขา
เออลูกน้องอีกอย่างกินข้าว
ให้ดับรถไปก็ได้ หมดหมดให้มันดับรถไปเลยเออมันขวัญกัน เอามาหุงบ่พอ
เออเรากำลังไปซื้ออยู่
เอาสำนันละ แต่ไหน
พอแซ่บพอนัว
เอาอยากจะกินนี่เลยแซ่บ
เขาบอกภาษาอย่าง
ภาษาเหนือ
เหล้าอันนั้นแหละ ไอ้
เนาะผู้ไทย
บ้านเราบอกมวนเด้อ บอกเสี่ยวเขาบอกมวนเด้
ซิเลอร์
เอามาชิม
ไม่จะหาจานที่ของ
น้ำลายแตกน้ำลายแตกเลยพี่น้อง
อ่ะมาชิม
มาซิมดอกเอาเลยแซ่บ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 
แสดงว่าเสียใจฝีมือบ่
ชิม
เอาเอาใจเย็นใจเย็น
โอ้ยน้ำลายย่อยไซเดอร์
พอดียัง
น้ำลายย่อยไซเดอร์
พอดียัง
พอดีแซ่บแซ่บ แซ่บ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 
จะจะจะเลยนี่เอาชิมไหมชิมไหม
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
น้ำลายย่อย
เนื้อ พามาเบิ่งคุณนายครับนอนอยู่ไหนเนาะมื้อนี้ สำบายเกินไปไหมคะ เขาขึ้นบ่ได้
เอามาทำไมสิลงแล้ว
ลงที่เดียวมันลืมเมืองมันมายัง
เออเดี๋ยวปนี้ก็อยากได้เมียน้ำเขาเนาะ
อย่าบอกอย่าบอกอยากอายเขาอย่าบอกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคลิปกันเนาะกูถืออีกครึ่งชั่วโมงมันก็บอกไปก็ว่าเอ๊ะแค่สองนาทีนึงมันก็ยังนาทีเดียวนาที กินข้าวจนสิเบิดแล้ว บอกไปจนเบิดคำเมาแล้วลืมแล้วคำเมาว่าหันจักบอกอีหยังเนี่ย เอ้ยตายเลย แม่นบ่
เบิดเลยเบิดเลยแบบนี้เสียชื่อเบิด
แซ่บบ่ เข้มบ่ติ
แต่ยังว่าไข่แน่ลงใหม่ดีกว่า
เขียนตายเด้อ
นี่ไงนะ
เอามีหวานน้ำยังบ่
เสกมาเมื่อกี้ฟิ้ง
เสกอย่างไหนนะ
บุญเด้องค์ข้างหน้าจี้ตุ้มบุญนะ
มื้อนี้ผู้บ่าวมาว่าโอ้งามคักว่าซั่น
ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วด้วยเนี่ย
แม่นบ่ฮ้อนบ่
เขาบอกว่าจะพาหมดแบบแซ่
ตอนนี้ตอนนี้
ไปเปลี่ยนเสื้อใหม่กับรถเก๋งไปแล้วเนี่ย
เฮาอันอันเฮาเฮาอยู่นี่คืออยู่จังนั้นให้ไปนั่งรถเก๋งนี่กลัวมันนั่งนั่งในเตาอบโอ้ยว่ามันเขาเอาเขาปลาม่อนไปแล้ว
ผมว่าจะไปรบอยู่ไอ้ใจโอ่งอยู่หมดเนาะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เงินบ่ เอ้า แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องคลิปนี้ขอส่ำนี้นะครับสำบายดีพี่น้องบ๊ายบายทุกคนทุกคนครับบ๊ายบายแล้ว บ่ไปยังเต้นเฮาดอกลำเลย โอ้ยหูแล้วมันลงมาได้มันหนักน้องมิ่งอยู่หน้ารถโอ้ย
ไปเว้ยซอบอ
มันหนักน้องมิ่งมันหนักน้องมิ่งโอ้ย ดินน่วมนะช่างเหี่ยวดินน่วมนะ
หักขวาขึ้นหักขวาขึ้นหักขวาขึ้น
ดินน่วม
ดันไปเลย ซ้ายไปหักพวงมาลัยซ้าย หักพวงมาลัยซ้าย
ดันไปตรง
ไป
ดันไปตรงคนมัน
ไปไป ซ้ายไปขึ้นขวาขึ้นขวา ตรงตรงตรงอย่างเดียวทีนี้ ไปตรงไปเลย
เนี่ยแตกนะ
พุ่งพุ่งพุ่งไปตรงไป พุ่งไปพุ่งไปพุ่งพุ่งพุ่ง ซ้ายลูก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 
โอ้ร้อนวะฮ้อนวะฮ้อนวะ เอ้ยไปจับไปโบกเลยฮ้อนวะ กลับไปล่มนะอ่ะซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะ สำบายดีทุกคนทุกคนครับบ๊ายบาย